มีคำเตือนโบราณบอกไว้ว่า ในวันพระ ประตูนรกจะเปิดออกเพื่อให้ดวงวิญญาณได้รับส่วนบุญ แต่มันก็เป็นวันที่คนเป็นไม่ควรเข้าไปยุ่งย่ามในที่ของคนตาย เพราะถ้าคุณล้ำเส้นเข้าไป คุณอาจจะไม่ได้กลับออกมา ย่ำค่ำย่ำขวัญ EP 26 อย่างที่บอกไปว่า วันพระคือวันที่วิญญาณมีพลังมากที่สุด แต่ความคึกคะนองมักจะทำให้คนเราลืมกฎข้อนี้ไป เรื่องราวของคุณออสของการบุกรุกบ้านร้างในคืนวันพระ การไปเยือนที่เจ้าของบ้านไม่ได้เต็มใจต้อนรับ ในบ้านร้างข้างทาง
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณออสเล่าให้ผมฟังครับ แกบอกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่เกือบจะเอาชีวิตไม่รอด และเป็นบทเรียนราคาแพงที่สุดในชีวิตวัยรุ่นของแกเลย คุณออสเล่าว่าสมัยที่แกยังเป็นวัยรุ่น แกอาศัยอยู่ในหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่งที่จังหวัดอุบลราชธานี แถวนั้นจะมีบ้านร้างอยู่หลังหนึ่ง ที่ชาวบ้านร่ำลือกันหนาหูถึงความเฮี้ยน บ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้สองชั้น ใต้ถุนโล่ง สภาพเก่าทรุดโทรม ห่างจากถนนหลักที่ชาวบ้านใช้สัญจรไม่มากนัก ประวัติของบ้านหลังนี้ก็น่ากลัวไม่แพ้สภาพบ้าน มันเคยเจอกับเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ระดับน้ำสูงจนเกือบมิดหลังคา และว่ากันว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ในบ้านหลังนั้นด้วย หลังจากน้ำลด บ้านก็ถูกทิ้งร้าง ปล่อยให้หญ้ารกทึบปกคลุมจนแทบจะมองไม่เห็นตัวบ้าน ชาวบ้านหลายคนเล่าว่า เวลาที่จำเป็นต้องขับรถผ่านบ้านหลังนี้ในตอนกลางคืน ถ้าเผลอหันไปมองก็มักจะเห็นเงาของผู้ชายสูงอายุยืนนิ่ง หรือบางทีก็นั่งอยู่ตรงบันไดทางขึ้นชั้นสอง แต่ที่แปลกคือ ในตอนกลางวันหน้าต่างทุกบานของบ้านจะถูกปิดสนิท แต่พอตกกลางคืน บางคืน หน้าต่างเหล่านั้นกลับเปิดออกเอง เหมือนมีคนคอยเปิดรับลม เรื่องเล่าเหล่านี้ยิ่งเล่าต่อกันไปก็ยิ่งน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นตำนานสยองขวัญประจำหมู่บ้านที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ แต่สำหรับวัยรุ่นต่างหมู่บ้านอย่างคุณออสและเพื่อนสนิทชื่อเฟลม เรื่องเล่าพวกนี้กลับเป็นเหมือนคำท้าทาย ทั้งสองคนชอบความตื่นเต้น ชอบลองของ พวกเขาเคยขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านบ้านหลังนี้ในตอนกลางคืนมาแล้วหลายครั้ง เพื่อจะดูให้เห็นกับตาว่ามีผีผู้ชายแก่ๆยืนอยู่จริงไหม แต่ทุกครั้งที่ไปพวกเขาก็ไม่เคยเจออะไรเลย บ้านก็แค่บ้านร้างมืดๆหน้าต่างก็ปิดสนิท ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัว ความมั่นใจของทั้งคู่จึงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนปักใจเชื่อว่า มันก็แค่เรื่องเล่าหลอกเด็กของพวกคนแก่ขี้กลัวเท่านั้นแหละ ด้วยความมั่นใจนี้เอง คุณออสกับเฟรมจึงนัดแนะกันว่าจะเข้าไปพิสูจน์ให้รู้ดำรู้แดงกันไปเลย และเพื่อเป็นการย้ำความกล้า พวกเขาเลือกที่จะไปในคืนวันพระ เวลาประมาณ 4-5 ทุ่ม คืนนั้นทั้งสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ไปจอดที่หน้าทางเข้า แสงไฟหน้ารถส่องให้เห็นหญ้าที่ขึ้นสูงท่วมหัว ปิดทางเข้าจนมิด เอาจริงดิออส ทางเข้ายังไม่มีเลย เฟรมทัก เออน่ะ มาถึงขนาดนี้แล้ว ลุยเลยเพื่อน ออสตอบ พวกเขาทั้งสองคนช่วยกันแหวกพงหญ้าที่รกทึบ เดินฝ่าความมืดเข้าไป มุ่งหน้าสู่ตัวบ้านไม้เก่าที่ตั้งตระหง่านรออยู่เบื้องหน้า เมื่อแหวกหญ้าเข้ามาถึงตัวบ้าน สภาพที่เห็นยิ่งตอกย้ำความเก่า ไม้หลายจุดผุพัง มีช่องแตกที่สามารถมองทะลุขึ้นไปเห็นชั้นสองได้ พวกเขาทั้งสองคนเดินสำรวจรอบๆใต้ถุนบ้านบรรยากาศรอบๆมันวังเวง มีแต่เสียงจิ้งหรีด และเสียงไม้ลั่น เอียดอาดเอียดอาดเป็นระยะระยะ ซึ่งก็พอจะเข้าใจได้ว่าเพราะบ้านมันเก่า หลังจากสำรวจใต้ถุนจนพอใจ พวกเขาก็ตัดสินใจเดินไปที่บันไดเพื่อจะขึ้นไปดูชั้นสอง และในจังหวะที่ออสหันไฟไปทางบันไดนั่นเอง เขาก็ต้องสะดุ้งสุดตัว เฮ้ย ออสอุทานออกมาเสียงดัง อะไรวะ เฟรมถามด้วยความตกใจ เมื่อกี้มึงเห็นไหมเฟรม กูเห็นเหมือนขาคนกำลังเดินขึ้นบันไดไปชั้นสอง ช้าๆ ออสพูดเสียงสั่น เฟรมรีบส่องไฟตามไป แต่ก็เห็นแค่บันไดที่ว่างเปล่า มึงตาฝาดแล้วมั้ง จะมีใครได้ไงก็อยู่กันแค่นี้ ออสพยายามเพ่งมองอีกครั้ง แต่ก็ไม่เห็นอะไรแล้ว เขาเริ่มลังเล แต่ศักดิ์ศรีมันค้ำคอ เออ สงสัยจะตาฝาด ปะ ขึ้นไปดูกัน ทั้งสองคนค่อยๆก้าวเท้าขึ้นบันไดไม้เก่าที่เสียงร้องครางครวญครางทุกครั้งที่เหยียบลงไป เมื่อขึ้นมาเกือบถึงชานพักชั้นสอง เบื้องหน้าของพวกเขาคือประตูไม้บานใหญ่ที่ปิดสนิทอยู่ ก็ค่อยๆ แง้มเปิดออกเอง ช้าๆ เอียด เสียงไม้เก่าเสียดสีกันดังลากยาวบาดลึกเข้าไปในความเงียบ
ทั้งสองคนหยุดกึก เฟรมหันมามองหน้าออส ลม ลมแหละมึง เออ น่าจะใช่ วันนี้ลมแรงด้วย ออสรีบสนับสนุนความคิดเพื่อน ทั้งๆที่ในใจก็รู้ว่า ลมมันไม่ได้พัดแรงขนาดนั้น ปะ รีบๆดูให้จบๆ จะได้รีบกลับ ออสพูดตัดบท พยายามข่มความกลัว พวกเขาเดินขึ้นไปจนถึงหน้าประตู และค่อยๆผลักมันให้เปิดกว้างออก บรรยากาศภายในชั้นสองนั้น มันเย็น เย็นผิดปกติ และมีกลิ่นอับชื้นรุนแรง เหมือนกลิ่นของไม้ที่เปียกน้ำมาหลายปี ผืนไม่ค่อยดีนะเว้ยเฟรม เดินระวังระวัง เดี๋ยวร่วงลงไปนะ ออสเตือนเพื่อน เพราะพื้นไม้บางจุดผุพังจนเป็นรูโหว่ พวกเขาค่อยๆย่องเข้าไปในตัวบ้าน มือก็ส่องไฟฉายกราดไปทั่ว ในห้องมีเพียงความว่างเปล่า และข้าวของเครื่องใช้เก่าที่ถูกทิ้งไว้ ตู้เสื้อผ้าไม้ที่ฝาหลุดร่วง ม้วนที่นอนเก่าๆที่กองอยู่มุมห้อง และหยากไย่ที่เกาะอยู่เต็มไปหมด พวกเขาเดินห่างจากประตูมาได้ไม่ถึง5 ก้าว อีดปึก ประตูบานเดิมที่เพิ่งจะเปิดต้อนรับพวกเขามาไม่นาน บัดนี้มันค่อยๆปิดลงเอง ช้าๆ จนสนิท เฟรมสะดุ้งเฮือก ลม ลมอีกแล้วมั้ง เสียงของมันเริ่มไม่มั่นใจ ออสพยักหน้า แต่เหงื่อเริ่มซึมออกมาตามไรผม เขาหันไฟฉายกลับไปส่องดูรอบๆอีกครั้ง และที่หางตา เขาก็เห็นเงาบางอย่าง ยืนอยู่ที่มุมมืดด้านในสุดของตัวบ้าน มันเป็นเงาดำ ดำ รูปร่างเหมือนคน ยืนนิ่ง ออสรีบสาดไฟไปทางนั้นทันที แต่ก็พบเพียงความว่างเปล่าและผนังไม้เก่าๆ เอ้ย กูว่าที่นี่แม่งแปลกๆว่ะ บรรยากาศโคตรหลอน อับชื้นด้วย เฟรมบ่นออกมา พยายามทำลายความเงียบ มันเดินตรงไปที่หน้าต่างบานหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆ เปิดหน้าต่างหน่อยดีกว่า จะได้ระบายอากาศ เฟรมพยายามออกแรงผลักหน้าต่างไม้ที่บวมน้ำและขึ้นสนิม มันฝืดมาก ต้องใช้แรงดึงและกระชากอยู่พักใหญ่ ฮึบ เฟรมออกแรงจนหน้าต่างเปิดผลัวออกไป ลมเย็นๆพัดกรูเข้ามา แต่สิ่งที่เข้ามาพร้อมกับลม คือความสยองขวัญ ทันทีที่หน้าต่างเปิดออก เฟรมก็มองออกไปข้างนอก และมันก็ต้องผงะหงายหลัง เชี่ย เฟรมร้องลั่น ถอยออกมาจนเกือบล้ม อะไร มึงเห็นอะไร ออสรีบถาม เงา กูเห็นเงาคน เป็นผู้ชาย ยืนลอยอยู่นอกหน้าต่าง แต่แป๊บเดียวมันก็หายไป ออสได้ยินแบบนั้นก็เริ่มใจคอไม่ดี มึง แน่ใจนะ แน่ดิ กูเห็นชัดเลย เงาดำดำ กูว่าเราออกไปจากที่นี่กันเถอะถ้าไม่ดีแล้วว่ะ ออสพยักหน้าเห็นด้วยทันที ความอยากรู้อยากเห็นทั้งหมดหายไปจนหมดสิ้น เหลือแต่ความอยากจะหนี พวกเขารีบหันหลังกลับ และเดินจ้ำอ้าวตรงไปยังทางออก แต่เมื่อพวกเขาเดินไปเกือบจะถึงประตู อีด ประตูบานนั้นก็ค่อยๆเปิดออกเองอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ได้เปิดเพื่อให้พวกเขาออกไป เพราะที่หน้าประตูนั้นมีเงาดำของชายสูงอายุคนหนึ่ง ยืนขวางทางอยู่ เป็นรูปร่างคนแก่ ยืนจ้องมองพวกเขานิ่งๆ เหมือนไม่อยากให้พวกเขาออกไปจากที่นี่ เฮ้ย ทั้งออสและเฟรมร้องลั่นพร้อมกัน ปัง เสียงหน้าต่างที่เฟรมเพิ่งจะเปิดไปเมื่อกี้นี้ กระแทกปิดลงอย่างแรง ทั้งๆที่ตอนเปิดต้องใช้แรง แต่มันกลับปิดเองได้ง่ายๆ ราวกับมีมือที่มองไม่เห็นกระชากมันเข้ามา ตอนนี้ทางออกทั้งสองทางถูกปิดตาย และเบื้องหน้าของพวกเขา คือเงาดำที่กำลังค่อยๆ เคลื่อนที่เข้ามาหา มันไม่ได้เดิน แต่มันเลื่อนเข้ามา ช้าๆ เอาไงดีวะ เอาไงดี เฟรมตะโกนลั่น สติแตกไปแล้ว ถอย ถอยก่อน อ๋อตะโกนตอบ ทั้งคู่ค่อยๆ ถอยหลังหนีห่างจากประตู เงาดำนั้นยิ่งเข้ามาใกล้ ความกดดันและความน่ากลัวแผ่ซ่านออกมาจนพวกเขาแทบจะหายใจไม่ออก ไอ้ออสกูไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหวแล้ว เฟรมร้องไห้ออกมา มือดึงเสื้อออสไว้แน่น ทำไงดีวะ ทำไงดี ออสพึมพำอย่างสิ้นหวัง สายตาจ้องมองไปที่เงาร่างนั้นอย่างไม่วางตา และด้วยความที่มัวแต่จ้องมองภัยคุกคามเบื้องหน้า พวกเขาจึงลืมระวังภัยที่อยู่ใต้เท้า แครก เสียงไม้ผุหักดังสนั่น เฟรมที่ถอยหลังไปเหยียบเข้ากับพื้นไม้ส่วนที่ผุพังที่สุด ร่างของมันร่วงทะลุพื้นลงไปทันที เฮ้ย ออสที่โดนเฟรมดึงเสื้อไว้ ก็เสียหลักและร่วงตามลงไปในรูนั้นด้วยกัน ร่างของทั้งสองคนตกลงมากระแทกพื้นดินชั้นล่างอย่างแรง ความสูงจากชั้นสองลงมาถึงพื้นดินไม่ใช่น้อยเลย โอ้ย ขากู ขากู เฟรมร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด ขาของมันบิดผิดรูปอย่างเห็นได้ชัด ออสที่ตกลงมาทับเฟรม แม้จะเจ็บจุกและมีแผลถลอกปอกเปิกจากเศษไม้ที่บาด แต่ก็ยังพอจะลุกไหว เขารีบตะเกียกตะกายลุกขึ้น เฟรม ลุกไหวไหม เราต้องรีบไปแล้ว ขากูหักแน่เลย เจ็บชิบหาย ออสกัดฟัน เข้าไปพยุงร่างของเพื่อน อดทนไว้นะเว้ย เดี๋ยวพาออกไป พากันเดินกระเพกกระเพกออกมาจากใต้ถุนบ้านอย่างทุลักทุเล เมื่อออกมาพ้นตัวบ้านและกำลังจะเดินไปที่รถมอเตอร์ไซค์ออสก็อดไม่ได้ที่จะหันกลับไปมองที่บ้านหลังนั้นเป็นครั้งสุดท้าย ที่หน้าต่างชั้นสองบานที่เพิ่งจะปิดกระแทกไปเมื่อกี้นี้ บัดนี้มันได้เปิดออกอีกครั้ง และที่กรอบหน้าต่างนั้น มีร่างของชายสูงอายุคนเดิม ยืนนิ่งจ้องมองลงมาที่พวกเขา และมือของเขาก็กำลังเอื้อมไปจับบานหน้าต่าง และค่อยๆดึงมันปิดลง ช้าๆ ปัง เสียงหน้าต่างปิดลงเบาๆ เป็นการส่งแขกครั้งสุดท้าย ออสขนลุกซู่ไปทั้งตัว เขาไม่รอช้า รีบพาเฟรมขึ้นซ้อนท้าย และบิดมอเตอร์ไซค์ออกจากที่นั่นอย่างเร็วที่สุด คืนนั้น ออสพาเฟรมไปส่งโรงพยาบาล สรุปว่าเฟรมขาหัก และต้องเข้าเฝือกพักฟื้นอยู่นานหลายเดือน ส่วนออสเองก็ต้องเย็บแผลหลายเข็ม
หลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้น ทั้งออสและเฟรม ก็ไม่เคยกล้าไปท้าทายสิ่งลี้ลับที่ไหนอีกเลย เมื่อมีใครมาชวนคุยเรื่องผี หรือชวนไปลองของ พวกเขาจะทำเพียงแค่มองหน้ากัน แล้วก็ส่ายหัว พอแล้วไม่เอาแล้ว เฟรมมักจะพูดเสมอ นอนอยู่บ้านเล่นเกม ดีกว่า ปลอดภัยกว่าเยอะ เพราะพวกเขารู้ซึ้งแล้วว่า ตำนานบางเรื่องมันไม่ใช่แค่เรื่องเล่า และบ้านร้างบางหลัง มันอาจจะไม่ได้ร้างอย่างที่ตาเห็น แต่มันมีเจ้าของที่พร้อมจะปกป้องพื้นที่ของเขา จากผู้บุกรุกที่ไม่ได้รับเชิญเสมอ
นั่นคือบทเรียนของการลบหลู่เจ้าของบ้านในพื้นที่ปิด แต่คุณรู้ไหมว่า แม้แต่บนท้องถนนสาธารณะ ก็มีเจ้าที่เจ้าทางคอยดูแลอยู่เช่นกัน และพวกเขาก็ต้องการความเคารพไม่ต่างกัน พบกับเรื่องราวของอำชายหนุ่มที่เผลอมองข้ามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ริมทาง ในศาลเจ้าที่
เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงของคุณอ้ำครับ แกเล่าให้ผมฟังด้วยน้ำเสียงที่ยังดูตื่นเต้นไม่หาย คุณอ้ำเล่าว่าปกติแถวบ้านของแกจะมีซอยลัดที่สามารถเชื่อมไปออกถนนใหญ่ได้หลายซอย แต่แกก็จะใช้แค่ไม่กี่ซอยเท่านั้น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเส้นที่วิ่งไปตลาด ไปซื้อของหรือแวะร้านสะดวกซื้อ ส่วนซอยอื่นๆที่ไม่คุ้น แกก็แทบจะไม่เคยเข้าไปเลย จนกระทั่งมีอยู่ช่วงหนึ่ง ถนนเส้นหลักที่แกใช้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานทุกเช้า เขาปิดถนนเพื่อจะลาดยางมะตอยใหม่ทำให้การจราจรติดขัดมาก แกเลยจำเป็นต้องเปลี่ยนเส้นทางวิ่งทั้งขาไปและขากลับ งานของแกจะเริ่ม7:30เลิก4:30แต่ส่วนมากแกจะทำโอทีลากยาวไปจนถึงทุ่ม2 ทุ่มเป็นประจำ ในช่วงแรกแกก็เลี่ยงไปใช้เส้นทางตลาดที่เคยใช้ แต่มันก็ต้องกะเวลาดีๆ เพราะว่าคนอื่นเขาก็หนีรถติดมาใช้เส้นนี้เหมือนกัน ถนนมันแคบ รถก็เลยติดไม่ต่างกัน แกเลยพยายามหาเส้นทางใหม่ ที่ไม่ต้องอ้อมไกลและรถไม่ติด จนแกไปเจอซอยซอยหนึ่งเป็นซอยที่แกไม่เคยวิ่งเลย แต่เห็นว่ามีรถวิ่งเข้าออกบ้างประปราย และมันก็ดูจะลัดไปออกใกล้ๆบ้านแกได้พอดี เช้าวันนั้นแกกะว่าจะลองวิ่งเส้นใหม่ดู แต่ด้วยความเคยชิน แกก็เผลอเลี้ยวเข้าซอยเดิมไปซะก่อน ช่างมัน เดี๋ยวขากลับค่อยลองวิ่งดู แกคิดในใจ โดยไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจลองเส้นทางใหม่ในตอนกลางคืน จะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวสยองขวัญ วันนั้นคุณอ้ำเลิกงานประมาณ2 ทุ่ม แกขี่มอเตอร์ไซค์มุ่งหน้ากลับบ้าน และตัดสินใจเลี้ยวเข้าซอยลัดใหม่ซอยนั้น บรรยากาศในซอยช่วงต้นๆก็ดูปกติดีครับ มีบ้านคน มีไฟทางสว่างไสว มีรถชาวบ้านขี่สวนไปมา ดูไม่น่ากลัวอะไร แต่พอขี่ลึกเข้าไปถึงช่วงกลางซอย บรรยากาศก็เปลี่ยนไป ตรงช่วงนั้นบ้านคนเริ่มห่างออกไป ไฟทางที่เคยสว่างก็ไม่มี สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่และพงหญ้ารกทึบ ถนนมืดสนิท ต้องอาศัยแค่ไฟหน้ารถส่องทางเท่านั้น
คุณอ้ำแกก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติของทางลัดในต่างจังหวัดอยู่แล้ว อีกอย่างแค่พ้นช่วงนี้ไปก็จะออกถนนใหญ่แล้ว และที่สำคัญ แกเห็นว่ามีมอเตอร์ไซคันหนึ่งขี่ตามแกมาห่างๆ แกก็เลยอุ่นใจว่า อย่างน้อยก็มีเพื่อนร่วมทาง ไม่ใช่ผีแน่นอน แกก็ขี่ของแกไปเรื่อยๆครับ มองแต่ทางข้างหน้า เพราะว่ากลัวว่าจะมีหลุมบ่อหรือหมาวิ่งตัดหน้า จนไม่ได้สนใจมองข้างทางเลย จนกระทั่งรถของแกวิ่งผ่านจุดที่มืดที่สุดกลางซอย ปีน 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 จู่ๆรถคันข้างหลังก็บีบแตรขึ้นมา3 ครั้ง เสียงดังลั่นซอยที่เงียบสงัด แกสะดุ้งเล็กน้อย หันมองกระจกหลัง บีบอะไรของเขาวะ ทางก็โล่ง แกบ่นในใจ แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไร ขี่ต่อไปจนทะลุออกปากซอย พอออกมาถึงถนนที่มีไฟสว่าง พี่ผู้ชายคนที่ขี่ตามมา แกก็เร่งเครื่องขึ้นมาตีคู่กับคุณอ้ำ แล้วก็ตะโกนถาม น้อง ลืมบีบแตรเหรอ เมื่อกี้อะตรงศาลกลางซอยน่ะ คุณอ้ำงง ศาลเหรอพี่ ศาลอะไรครับ ผมไม่เห็นนะ พี่คนนั้นทำหน้าตื่น อ้าว เพิ่งเคยมาวิ่งทางนี้เหรอ ระวังตัวไว้ด้วยล่ะ เจ้าที่ตรงนั้นแรงนะ ใครผ่านไปผ่านมาเขาก็บีบแตรไหว้กันทั้งนั้นแหละ พูดจบพี่เขาก็ขี่รถแซงหายไป ทิ้งให้คุณอ้ำงงกับคำเตือนนั้น ศาลอะไรวะ มองไม่เห็นมีเลย แกคิดในใจ แต่ก็ยอมรับว่าตอนที่ขี่ผ่านช่วงมืดๆนั้นเนี่ย แกมองแต่ทางข้างหน้า ไม่ได้มองข้างทางเลย แกขี่รถกลับเข้าบ้านตามปกติ จอดรถ ไขกุญแจเข้าบ้าน บ้านของแกเป็นบ้านชั้นเดียว มีประตูกระจกบานเลื่อนหน้าบ้าน แกเดินเข้าไปในบ้านกำลังจะเอื้อมมือไปรูดม่านปิด ทันใดนั้นสายตาของแกก็เหลือบไปเห็น เงา ที่นอกกระจกหน้าบ้าน มีเงาดำรูปร่างเหมือนคนยืนทะมึนอยู่ และเงานั้นกำลังยกมือ แล้วก็ชี้หน้ามาที่แก คุณอ้ำตกใจสุดขีด แกถอยหลังออกมา หัวใจเต้นแรง แกขยี้ตา แล้วเพ่งมองออกไปอีกครั้ง แต่คราวนี้ เงานั้นหายไปแล้ว หน้าบ้านว่างเปล่า มีแต่ความมืดและแสงไฟถนนสลัวสลัว ตาฝาดมั้ง แกปลอบใจตัวเอง สงสัยจะเหนื่อยงาน แกพยายามไม่คิดมาก รีบรูดม่านปิด ล็อกประตูลงกลอนอย่างแน่นหนา แล้วก็ไปอาบน้ำนอน คืนนั้นแกหลับยาวจนถึงเช้า โดยไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
เช้าวันรุ่งขึ้น คุณอ้ำก็ออกไปทำงานตามปกติ และแกก็เลือกที่จะใช้เส้นทางลัดเดิมที่วิ่งเมื่อคืน เพราะอยากจะพิสูจน์ให้เห็นกับตา ว่ามีศาลอยู่จริง ๆ หรือเปล่า ตอนเช้ามีรถใช้เส้นทางนี้พอสมควร แกขี่ไปเรื่อยๆ จนถึงช่วงกลางซอย จุดที่มืดที่สุดเมื่อคืน แกเห็นมอเตอร์ไซคันข้างหน้าแกบีบแตร ปีน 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 พอไปถึงจุดนั้น แกก็ชะลอรถแล้วก็หันไปมอง และแกก็ได้เห็น ที่ข้างทางใต้ต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาน่ากลัว มีศาลไม้เก่าๆตั้งอยู่จริงๆ สภาพของศาลดูขลังและน่าเกรงขาม บริเวณรอบๆเต็มไปด้วยของแก้บน พวงมาลัยแห้งกองพะเนิน ขวดน้ำแดงวางเรียงราย และตุ๊กตาช้างม้านางรำวางอยู่เต็มไปหมด บ่งบอกว่าศาลนี้เฮี้ยนแค่ไหน
คุณอ้ำขี่รถผ่านศาลนั้นไปช้าๆ แกมองดูด้วยความสนใจ แต่ด้วยความที่ไม่ได้คิดอะไร หรืออาจจะลืม แกก็ไม่ได้บีบแตรอีกครั้ง รถคันที่ตามหลังแกมา บีบแตรดังลั่น ปีนปีนปีน พอจะออกจากซอย ลุงคนที่ขี่ตามหลังมา แกก็ขี่มาเทียบข้าง เป็นคนละคนกับเมื่อคืน แต่แกทักประโยคเดียวกันเป๊ะ เฮ้ย ไอ้หนุ่ม ไม่บีบแตรไหว้ศาลหรือไง เดี๋ยวก็โดนดีหรอกนะ คุณอ้ำเริ่มใจคอไม่ดี ศาลอะไรเหรอครับลุง แล้วทำไมต้องบีบด้วย อ้าว ไม่รู้หรือ นั่นน่ะศาลตายายเจ้าที่ คนแถวนี้เขารู้จักกันดี คอหวยนี่ มาขอกันตรึม แกแรงนะ ใครผ่านไปผ่านมาไม่แสดงความเคารพ เคยโดนแกตามไปหลอกถึงบ้านมาแล้ว จนต้องรีบเอาของมาถวายขอขมากันแทบไม่ทัน คำพูดของลุง แกนึกย้อนกลับไปถึงเงาดำที่มายืนชี้หน้าแกเมื่อคืน โดนตามไปหลอกถึงบ้าน คำนี้ก้องอยู่ในหัว แถมเมื่อกี้ แกก็เพิ่งจะผ่านศาลมาโดยไม่ได้บีบแตรอีกเป็นครั้งที่สอง ขนแขนแกลุกชันขึ้นมาทันที เย็นวันนั้นหลังเลิกงาน คุณอ้ำไม่กล้าใช้ทางลัดเส้นนั้นอีกแล้ว แกยอมขับรถอ้อมไปทางเดิมที่ไกลกว่า เพราะความกลัวเริ่มเกาะกินใจ แกกลับมาถึงบ้าน จอดรถ ไขกุญแจเข้าบ้านเหมือนทุกวัน แต่ในจังหวะที่แกกำลังจะเอื้อมมือไปรูดม่านปิดประตูกระจก แกก็เห็นมันอีกครั้ง เงาดำร่างเดิม ยืนอยู่ที่เดิม หน้าประตูบ้าน แต่ครั้งนี้มันไม่หายไป มันยืนนิ่งแล้วยกมือขึ้น ชี้หน้ามาที่แก เหมือนจะบอกว่า กูจำมึงได้
คุณอ้ำตกใจสุดขีด ขนลุกไปทั้งตัว แกกระชากม่านปิดดัง ครืด มือไม้สั่นไปหมด แกรีบไปอาบน้ำ พยายามทำตัวให้ปกติ แต่ในใจเต้นระรัวด้วยความหวาดผวา ก่อนจะเข้านอน แกอดไม่ได้ที่จะเดินกลับมาที่หน้าต่าง แล้วแง้มม่านดูอีกครั้ง ข้างนอกว่างเปล่า เงานั้นหายไปแล้ว <sighs> แกถอนหายใจอย่างโล่งอก สงสัยจะคิดมากไปเอง พรุ่งนี้ค่อยไปซื้อพวงมาลัยมาไหว้ขอขมาแล้วกัน แกปลอบใจตัวเอง แกปิดไฟแล้วล้มตัวลงนอน แต่ยังไม่ทันที่จะหลับ แกก็ได้ยินเสียง ก๊อก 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 เสียงเคาะกระจก ดังมาจากหน้าต่างห้องนอน บ้านของแกเป็นบ้านชั้นเดียว แล้วหน้าต่างห้องนอนก็อยู่ติดกับทางเดินข้างบ้าน คุณอ้ำตัวแข็งทื่อ นอนคลุมโปง ไม่กล้าขยับ แกเงยหน้าขึ้นมองไปที่หน้าต่าง ตรงนั้นมันมีช่องว่างเล็กๆระหว่างผ้าม่านอยู่ ที่พอจะมองลอดออกไปได้ และสิ่งที่แกเห็นก็ทำให้แกแทบช็อก เงาดำร่างนั้น มันมายืนอยู่ที่นอกหน้าต่างห้องนอนแล้ว มันยืนนิ่ง แล้วกำลังจะชะโงกหน้าเข้ามาลอดช่องผ้าม่าน จ้องมองมาที่แกที่นอนอยู่บนเตียง ชิบหายแล้วไง คุณอ้ำอุทานในใจ เหงื่อแตกพลั่ก มันตามมาจริงๆ มันตามมาถึงห้องนอน ตอนนั้นความกลัวพุ่งขึ้นถึงขีดสุด แกตัดสินใจลุกขึ้น แล้วเอื้อมมือไปกดสวิตช์ไฟหัวเตียง พรึบ แสงไฟสว่างจ้าไปทั่วห้อง คุณอ้ำหันขวับไปมองที่หน้าต่างอีกครั้ง ว่างเปล่า เงาดำนั้นหายไปแล้ว แต่ความรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองยังคงอยู่ แกไม่กล้าปิดไฟอีกเลย แกรู้ดีว่าถ้าปิดไฟเมื่อไหร่ มันจะกลับมาแน่ คืนนั้น คุณอ้ำต้องเปิดไฟนอนทั้งคืน ในสภาพที่หวาดระแวงและนอนไม่หลับ แกได้แต่นอนพนมมือสวดมนต์ขอขมาอยู่ในใจ ผมผิดไปแล้ว ผมขอโทษ พรุ่งนี้ผมจะไปไหว้ขอขมา อย่าทำอะไรผมเลย แกนอนฟังเสียงลมเสียงใบไม้ไหวด้วยความหวาดผวา จนกระทั่งแสงเช้าสาดส่องเข้ามา
เช้าวันรุ่งขึ้น คุณอ้ำรีบโทรหาหัวหน้างาน ขออนุญาตเข้าสาย แกไม่รอช้า รีบขี่รถออกไปที่ตลาด ซื้อของชุดใหญ่ พวงมาลัยดาวเรืองพวงโต
น้ำแดง หมากพลู ปูนแดง และยาเส้น แกขี่รถมุ่งหน้าไปยังซอยลัดนั้นทันที ตรงไปยังศาลตายายกลางซอย แกจัดแจงวางของถวาย จุดธูปและก้มกราบขอขมาด้วยความจริงใจ ผมขอโทษครับตายายที่ผมล่วงเกิน ผมไม่รู้จริงๆ ต่อไปนี้ผมจะทำตามกฎ จะเคารพสถานที่ หลังจากวันนั้น คุณอ้ำก็ไม่เคยเจอเงาดำหรือเหตุการณ์แปลกๆที่บ้านอีกเลย แกยังคงใช้เส้นทางลัดนั้นไปทำงานบ้างในบางครั้ง แต่ทุกครั้งที่ผ่านศาลแกจะไม่ลืมที่จะชะลอรถ และบีบแตร3 ครั้งเพื่อเป็นการทักทายและแสดงความเคารพทุกครั้งไป และบางครั้งเมื่อแกเห็นรถคันอื่นขับผ่านไปเฉยๆ โดยไม่บีบแตร แกก็ได้แต่มองตามหลังและคิดในใจว่า มึงซวยแล้วเพื่อน เดี๋ยวคืนนี้แกตามไปหาถึงบ้านแน่
และเรื่องราวใน EP ที่ 26 ก็ได้จบลง ไม่ว่าจะเป็นบ้านร้างที่มีวิญญาณหวงแหน หรือทางลัดที่มีเจ้าที่ดูแล บทเรียนสำคัญใน EP นี้คือ จงเป็นผู้มาเยือนที่เคารพเจ้าบ้านเสมอ เพราะถ้าคุณล้ำเส้นเมื่อไหร่ พวกเขาอาจจะตามไปทวงถามความเคารพถึงปลายเตียงของคุณ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางกับเรา ฝากกดติดตามย่ำค่ำย่ำขวัญ เพื่อเรียนรู้กฎแห่งความมืดในบทต่อไป ขอบคุณครับ